ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแก我没想做你朋友ใครเพื่อนแก谁是你朋友ถามกันบ้างหรือยัง你问过我了吗ให้เธอไปตั้งเยอะ为你付出那么多ได้แค่เพื่อนเองเหรอ只能当朋友吗บอกเลยใจฉันคิดไปมากกว่านั้น我对你远远超过朋友ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแก我没想做你朋友ใครเพื่อนแก谁是你朋友ขอเป็นแฟนได้ไหม可以做男女朋友吗 <coughs> เพื่อนก็มีตั้งเยอะ朋友也有那么多งั้นก็พอเถอะ 够了吧งั้นก็ช่างเถอะ那算了吧ขอโทษทีที่แคร์แกเกินกว่าเป็นเพื่อนกัน对不起在乎你超过朋友 <laughs> 星期二ค่ะสวัสดีวันอังคารจ้า วันนี้มากับเพลงชื่อใครเพื่อนแกค่ะ ใครเพื่อนแกภาษาจีนเรียกว่า谁是你朋友คำว่า谁แปลว่าใครคำว่าซื่อแปลว่าเป็นคำว่าหนีหมายถึงเธอหรือแก朋友แปลว่าเพื่อน สะกดพินว่า SHEI เสียงสองเฉยชื่อ HHI เสียงสี่ชื่อหนี่ NI เสียงสามหนี่朋友 PENG เสียงสอง YOU เสียงสาม朋友ในท่อนฮุกเริ่มต้นเขาก็ร้องว่า ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนแกว่ะ我没想做你朋友ใครเพื่อนแก谁是你朋友ถามกันบ้างหรือยัง你问过我了吗คำว่า问แปลว่าถาม过ก็คือได้ถามเลยว่าได้ถามหรือยังเงี้ยนะ问你问过我了吗ให้เธอไปตั้งเยอะ为你付出那么多付出ก็คือให้แบบทุ่มเทให้ไปแล้วอย่างเงี้ยนะ ตั้งเยอะก็คือ那么多ได้แค่เพื่อนเองเหรอ只能当朋友吗บอกเลยใจฉันคิดไปมากกว่านั้น我对你远远超乎朋友ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่ะ我没想做你朋友ใครเพื่อนแก谁是你朋友ขอเป็นแฟนได้ไหม可以做男女朋友吗เพื่อนก็มีตั้งเยอะแล้วพอเถอะ朋友也有那么多了那够了吧งั้นก็ช่างเถอะน่าส่วน了吧ขอโทษที ที่แคร์แกเกินกว่าเป็นเพื่อนกัน对不起在乎你超过朋友โอเคค่ะ วันนี้ก็จบกับเพลงใครเพื่อนแกนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย